สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้คนที่คุณถอยออกมานะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำราศีมีน ราศีกรกฎและราศีพิจิก การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะแบ่งพลังงานนะคะ ชาวธาตุน้ำอยู่ฝั่งนี้ คนของคุณอยู่ฝั่งนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ เอาละค่ะ รายละเอียดนะคะ ดูดวงส่วนตัวจัดเลขมงคลนะคะ มีรายละเอียดชัดเจนนะ ตอนนี้จัดโปรนะคะ โปรโมชั่น 2,000 เราได้ถึง 2 ชั่วโมง ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะ เราจะรู้ความรักความสัมพันธ์จากนี้ไป 6 เดือน หรือว่าปีไหนที่คุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ หรือว่าความรักความสัมพันธ์คุณกำลังเกิดอะไรขึ้นนะคะ เราจะหาข้อแนะนำหรือข้อแก้ไขให้นะ มาดูซิชาวธาตุน้ำพลังงานตัวตนของคุณอัปเดตสถานการณ์นะคะ Queen of Wands พลังงานคนของคุณ8ถ้วย คุณมองเขาอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะขณะนี้นะคะ Queen of Swords The Moon 7ดาบ เขามองคุณอย่างไรในความสัมพันธ์นี้ หนึ่งเหรียญ Judgment Six of Swords ความรู้สึกของคุณในความสัมพันธ์นี้ หรือความรู้สึกของคุณณตอนนี้นะคะ กับคนคนนี้ Knight of Swords 5ดาบ Knight of Swords 5เหรียญขออภัย Knight of Pentacles และ 4เหรียญ ความรู้สึกของเขาในความสัมพันธ์นี้ 4เหรียญ 8ไม้เท้า Queen of Wands <coughs> สิ่งที่ challenge ในความสัมพันธ์นี้ The High Priestess คุณอยากบอกอะไรเขา ถ้าบอกได้ Three of Wands โอเค เขาอยากบอกว่าอะไรกับคุณ Ace of Wands โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์นี้ในอนาคต หนึ่งถ้วย Wheel of Fortune The Death โอเค คนที่คุณถอยออกมานะคะ ชาวธาตุน้ำพลังงานตัวตนของคุณตอนนี้นะคะ เป็นPage of Wands นะ เป็นเด็กถือไม้นะคะ ตอนนี้คุณกำลังเริ่มต้นกับสิ่งใหม่อะไรในชีวิตของคุณนะคะ หลายด้านอาจจะเป็นความคิด นะงาน โปรเจกต์ใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ เปิดโอกาสให้ตนเองได้ทำอะไรใหม่ๆ คุณเป็นคนที่ จริงจังจริงใจนะคะในรูปแบบความสัมพันธ์ ถ้าถามว่าพลังงานที่เชื่อมโยงไปกับคนนี้ เหมือนคุณรู้จักกับคนนี้คุณจะได้กลับมารู้จักกันใหม่นะพลังงานตัวตนของคุณนะ คุณจะ ลดความคาดหวังนะคะในความสัมพันธ์เนี้ยนะจะให้ความสัมพันธ์เป็นว่าถ้ารู้จักกันนานมากแล้วแล้วหายไปแล้วกลับมาคุณก็จะทำความรู้จักกับเขาใหม่ นะพลังงานตัวตนของคุณอยากทำอะไรที่แบบ ให้มันตรงกับเป้าหมายที่คุณจะวางไว้อะนะคะมันเป็นสิ่งที่แบบมองถึงการกระทำของบุคคลอื่นและมองที่การกระทำของตัวคุณที่จะรู้จักกับคนคนนี้นะคะมันเป็นสิ่งนั้นแหละ หรือบางทีเราอาจจะกำลังมีความรักความสัมพันธ์ที่เราคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเวลาถ้าเราอะนะจะเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตนะตอนนี้คือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณแหละนะคะคุณพร้อมจะเริ่มสิ่งนั้น เอาล่ะนะมาดูฝั่งเขา8พลังงาน8ถ้วยนะคะเป็นสถานการณ์ของ คนคนนี้พลังงานตัวตนของเขาหมอเชื่อว่าเป็นคนที่เคยผิดหวังเสียใจเจ็บปวดนะคะอาจจะเป็นในอดีตก็ได้คือเขาเก็บความเจ็บปวดเสียใจหรือความห่างไกลความพัดพรากเอาไว้ที่พลังงานของเขาหรือเขากำลังจะหลุดออกจากสถานการณ์นี้ก็ได้เขามองย้อนไปข้างหลังนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ว่าพิจารณาเรื่องราวในอดีตในชีวิตของเขาเขามีเรื่องราวที่เจ็บปวดเสียใจมากมายนะแต่ตอนนี้ถามว่าเขาอยากจะเดินออกจากตรงนั้นไหมล่ะ ง่ายๆคุณไปเจอคนที่ผ่านความเจ็บปวดมาเยอะมากอะนะคะตั้งแต่วัยเด็กของเขาก็ได้นะคะหรือความรักความสัมพันธ์ที่เขาเคยผ่านมาก็ได้ พลังงานไพ่ของเขามันทำให้รู้สึกเหมือนว่าเขาอะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครช้าหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครยาก นะจะมีการเดินทางอะคนคนนี้นะกำลังจะเดินทางไปไหนอะไรบางสิ่งบางอย่าง จะกำลังปรับเปลี่ยนพลังงานนั่นแหละง่ายๆกำลังปรับเปลี่ยนพลังงานจากที่ไม่ดีจะกลายเป็นพลังงานที่ดีที่กำลังจะเริ่มต้นในความสัมพันธ์กับคุณก็ได้เช่นกันนะคะจากหน้าไพ่ที่หมอเห็นเนี่ยเนาะ ทีนี้มาดูซิว่าคุณมองเขาอย่างไรนะธาตุน้ำตอนนี้นะ คุณมองว่าคนนี้นะเป็นคนที่ไม่แสดงออกความรู้สึกมีความกลัวหวาดระแวงในความสัมพันธ์เป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่ายก็ได้คือเคยผ่านประสบการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่แบบไม่ดีมาเขาไว้ใจคนยากแล้วก็เปิดใจยากนะทำตัวแบบ มีความกลัวอะ มีความคลุมเครือ มองไม่เห็นอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณก็คือยังไม่ไว้ใจแหละในความสัมพันธ์นี้คุณก็ยังไม่ไว้วางใจเขาในความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นกันนะคือคุณยังไม่รู้อะไรบางสิ่งบางอย่างอะ ที่ตัวตนของเขาอะนะหมอไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณไม่รู้นั่นคืออะไรนะความทุกข์ความเศร้าความเจ็บปวดความกลัวที่เขาซ่อนไว้ในใจหรือเปล่าหรือต้องทำตัวเป็นเหมือนว่า เก่งไม่อยากมีแฟนไม่อยากมีความรักนะคะเป็นคนที่ซีเรียสจริงจังกับชีวิตเพราะเขาอาจจะเคยไม่อยากมีความสัมพันธ์ที่รักๆเลิกๆกับใครบ่อยๆอะไรแบบนี้ก็ได้มันก็เลยทำให้ทำไมคะคุณยังดูไม่ออกในสถานการณ์อ่ะมันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องเรียนรู้หรืออะไรคนคนนี้ไปก่อนนะคะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาดูเหมือนหลบหลบหลีกหลีกหรือซ่อนเร้นหรือปิดบังก็ได้หรือที่คุณยังมองเขาอ่ะ ไม่ออกก็ได้เช่นกันหรือเขาเป็นคนที่ไว้วางใจคนยากโดยเฉพาะคุณก็ได้เช่นกันนะเขาอาจจะไว้วางใจยาก นะเปิดใจกับคน เปิดใจกับคุณเนี่ยนะเปิดใจกับความสัมพันธ์ที่กำลังจะเริ่มหรือรู้จักคุณเนี่ยยากเชื่อใจคนยากอ่ะนะเขาเป็นคนหวาดระแวง ก็นั่นแหละนะคนเคยเจ็บปวดก็จะเป็นสิ่งนั้นนะในมุมมองที่คุณมองเขาอะ แต่ถามว่าจริงๆคุณยังเชื่อใจเขาหรือยังยัง นะบางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์เป็นแบบโซเชียลออนไลน์ที่ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้ที่คุณกำลังมองคือคนคนนี้สิ่งที่คุณเห็นกับสิ่งที่เขาเป็นอ่ะใช่หรือเปล่าไม่รู้คุณมีความสงสัยลังเลนะมีความสงสัยลังเลนะว่าตัวจริงกับสิ่งที่คุณเห็นหรือเจอทางโซเชียลออนไลน์หรือบางคนถ้าคุณเจอเขาแล้วเนี่ยนะคุณก็ยังมองว่าความสัมพันธ์นี้ยังเชื่อใจและยังไว้ใจไม่ได้ เรายังไม่ได้รู้อะไรในมุมเขาทุกสิ่งทุกอย่างหรือคุณยังรู้จักกับคนนี้น้อยเกินไปนะคะในสิ่งนั้น คุณกำลังมองแบบนี้ ทีนี้ตัวเขาอะนะคะ จริงๆตัวเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาอะอยาก นะสิ่งที่เขามองไปที่คุณอะเขาบอกว่า เมื่อเจอคุณเนี่ยมันเหมือนเขาอะ ได้เจอสิ่งที่มีค่าที่ทำให้เขาอะ ช่วยฉุดรั้งหรือฉุดดึงเขาออกไปจากความเจ็บปวดเสียใจในอดีตทำให้เขาอะนะเขาเรียกว่าอะไรอะอุปสรรคปัญหาหรืออะไรต่างๆในชีวิตเขาเนี่ยหลุดออกไปเพื่อเปิดโอกาสให้ตนเองได้เจอใครสักคนหนึ่งนะคะเขารู้สึกว่าคุณอะเป็นคนสำคัญนะ ที่เข้ามาในชีวิตเขาอะอาจจะเป็นคนที่มาเห็นค่าเขาก็ได้ว่ามาสนใจเขามารู้สึกดีกับเขาอะไรก็แล้วแต่เหมือนโอกาสใหม่ที่จักรวาลอะดึงจิตวิญญาณที่เจ็บปวดของเขาอะให้หลุดพ้นออกจากตรงนั้นนะคะแบบเนี้ยคล้ายๆสิ่งเนี้ยเหมือนคนที่เข้ามาเคลียร์ปัญหาความรู้สึกภายในใจที่เจ็บปวดเสียใจกำลังได้โอกาสใหม่ที่ได้รู้จักกับคุณอะไรเงี้ยคุณเป็นคนที่ สำคัญมีคุณค่าสำหรับเขานะคะ เขารู้สึกเหมือนว่ามันไม่ได้เป็น สิ่งที่บังเอิญนะที่คุณกับเขาได้เจอกันนะคะ หมอกำลังรู้สึกว่า คุณเจอคนคนนี้ มาแล้วครั้งหนึ่งในอดีตหมอไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะคะแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนแต่ไม่ได้ชอบไม่ได้รักแต่เห็นรู้จักเปิดผิวเผินตอนนี้อยู่ในวัยที่เป็นม่ายด้วยกันทั้งคู่หรืออะไรใดๆก็ตามแต่สิ่งที่ไพ่มันสื่อไปในทำนองนั้นนะคะเหมือนคนเก่าที่กลับมารู้จักแต่คุณอ่ะแต่คนคนนี้กำลังมองว่ากำลังได้โอกาสที่ อยากจะเริ่มความสัมพันธ์หรือ ฟื้นความสัมพันธ์ที่อดีตเก่าๆอ่ะกับคุณนะคะจะมาทำความรู้จักหรือเรียนรู้หรือนัดที่จะมาเจอกันคล้ายๆแบบนั้นสไตล์นั้นนะคะ ทีนี้ความรู้สึกของคุณในความสัมพันธ์เนี้ยนะ จริงๆอ่ะตัวคุณนะคะบอกว่า มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า บางทีอ่ะนะคะคุณก็คิดว่าคนเนี้ยน่าจะทำอะไรหรือตัดสินใจอ่ะได้รวดเร็วมากกว่านี้ นะคะเช่น มีการเดินทางอ่ะคุณกำลังมองว่าเขากำลังตัดสินใจที่จะมาหาคุณไหมพัฒนาความสัมพันธ์ไหมแต่บางสิ่งบางอย่างอ่ะคุณก็คิดว่าเดี๋ยวก่อน รอดูสถานการณ์ก่อนนะคะช้าๆนะถ้าน้ำคุณกำลังรู้สึกสิ่งนี้คุณกำลังรู้สึกว่ายังไม่อยากรีบตัดสินใจอ่ะนะคะเหมือนว่า เรารู้จักคนนี้ในอดีตนานแล้วก็จริงแต่เรารู้จักกันไม่ได้ลึกหรือไม่ได้มากพอ นะมันจะเร็วเกินไปไหมนะคะ แบบนี้คุณมีความกลัวมีความกังวลนะหรือถ้าคนนี้ทำงานในความสัมพันธ์ช้าสมมติเราคุยกันมาพักหนึ่งระยะหนึ่งแล้วทำงานในความสัมพันธ์ช้ามากคุณก็มีความเหมือนว่าน้อยเนื้อต่ำใจนะชาวธาตุน้ำ ว่าจริงๆเขาน่าจะทำงานในความสัมพันธ์เร็วกว่านี้หรือบางทีเขาอาจจะบอกว่าจะเดินทางมาหาคุณแต่ มันนานหรือมันช้าคุณ เบื่อรออะไรแบบนี้นะมีการน้อยเนื้อต่ำใจด้วยมีความน้อยเนื้อต่ำใจในตรงนี้แต่คุณก็ปิดบังนะไม่ได้บอก คนคนนี้หรอกคุณก็แค่รอดูสถานการณ์ว่าคนนี้ จะลงทุนอะไร <coughs> ขออภัยจะลงทุนในความรักความสัมพันธ์นี้ไหมนะคะ จะทำอะไรเพื่อคุณไหม คุณรอดูด้วยความใจเย็น ชาวธาตุน้ำนะคะคือง่ายๆแหละ ดูซิว่าเขาจะ action อะไรนะทำอะไรให้คุณรู้สึกแบบว่ามั่นใจเชื่อใจอะไรใดๆก็ตามแต่นะคะ <coughs> ทีนี้ฝั่งเขานะเขากำลังรู้สึกอะไรในความสัมพันธ์นี้คนคนนี้ยึดติดสิ่งเก่าสิ่งเดิมที่เป็นคนเปิดใจยากนะคะเขาบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะมันเหมือนเขาอะไม่เคยเปิดโอกาสรับใครเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางทีเขาคิดว่าถ้าความสัมพันธ์นี้เขากำลังรักหรือหลงหรือเคซี่คุณ นะคะมีการพูดคุยหรือติดต่อสื่อสารเขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสาร นะสิ่งที่เขามีแค่นี้นะอะไรก็แล้วแต่นะในความสัมพันธ์อาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองเงินหรือทางด้าน material ทางด้านอะไรก็ได้ความรู้สึกก็ได้ว่าเขาเป็นคนเปิดใจรักใครยากและเขามีแค่นี้ จะสามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ เหมือนว่าเขากำลังรักหรือหลงหรือ crazy คุณมากนะแต่เขาพยายามดึงตัวเองไว้หรือรั้งตัวเองไว้ว่าช้าๆก่อน นะคะช้าๆก่อนเพราะเขาไปนึกถึงว่าโอกาสใหม่มาแต่อย่าให้มันไปเจ็บปวดเสียใจ อย่าให้ไปเจ็บปวดเสียใจเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะคะคนของคุณกำลังรู้สึกหรือคิดเช่นนั้นเขาบอกว่าเขาจะพยายามไม่กดดันให้คุณอะนะเขาเรียกว่าอะไรอะอึดอัด อึดอัดใจหรืออะไรก็แล้วแต่คนคนนี้มีความรู้สึกว่ายึดสิ่งเก่าสิ่งเดิมหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นบางคนเขาก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงนะคะบางทีติดต่อสื่อสารพูดคุยสักพักสักระยะหนึ่งและบางทีเขาก็อาจจะทำไมคะไม่พูดคุยไม่ติดต่อสื่อสารหรืออะไรแบบนี้นะคะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่าคุณอ่ะก็รอดูสถานการณ์อยู่นะคะความรักความสัมพันธ์เนี่ยถ้าถามว่าเขาอยากพูดคุยหรืออยากไปหาคุณหรืออยากพัฒนาความสัมพันธ์ไหมหลงไหลคุณไหมรอคอย อาจจะรอคอยเงินหรือรอคอยอะไรก็ได้รอคอยที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณก็ได้นะคะใช่นะเขารู้สึกว่าเขาก็เคซี่คุณในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่อยากรีบอ่ะนะคะกลัวผิดพลาดนะคะเหมือนสิ่งที่ผ่านมาหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ มีความรักมีความเสน่หาต่อคุณมีความหลงไหลคุณด้วยก็ยังยึดนะยังยึดคุณไว้นะหมายถึงว่าถ้าอยู่ห่างกันหรือจะมาหากันหรืออะไรก็ตามแต่นะเขายังมีพลังงานที่ยึดมั่นในตัวคุณอยู่นะคะ คบกับคุณอยากให้คุณเป็นคนสำคัญนะถึงแม้เขาเป็นคนเปิดใจยากก็จริงนะแต่เขา เรียกว่าพอเจอคุณเนี่ยหรือได้พูดคุยกับคุณทางโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็ตามแต่ทำให้เขาอ่ะ เป็นอีกคนหนึ่งนะเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าอยากพูดคุยกับคุณอ่ะอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์เหมือนคุณดึงให้เขาหลุดออกจากกรอบของการที่ปิดบังตัวเอง ไม่เปิดใจคบใครเจ็บปวดเสียใจอะไรใดๆต่างๆแบบนั้นนะคะอันนี้เป็น energy ที่ดีนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าสิ่งที่ challenge ท้าทายในความรักความสัมพันธ์เนี้ย The High Priestess นะคะ การแสดงออกความรู้สึก ที่แท้จริง นะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ย จะบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆเราอะสมมุติว่าเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเราคบกับเขาหรือเขาไปมาหาสู่เราหรือใดๆเนี่ย นะสิ่งที่ challenge ท้าทายคือเราไม่จำเป็นจะต้องบอกให้คนอื่นรู้ ว่าคนนี้แฟนเรา หรือคนนี้กำลังจีบเรานะคะ มันจะทำให้เขาเรียกว่าเหมือนมันจะมีปัญหาตามมานะหมอไม่รู้ว่ามันมีข้อจำกัดของวัยหรืออะไรใดๆต่างๆหรืออะไรหรือเปล่าหมอไม่ทราบตรงนั้นนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ challenge ท้าทายเนี่ย The High Priestess เนี่ยนะ จิตวิญญาณเนี่ยของคุณสองคนเนี่ยมันก็เชื่อมโยงหรือว่าหลงเสน่ห์หรือรู้สึกต่อกันนะคะแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่เปิดเผยหรือปิดบังอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ บางทีไอ้สิ่งที่ปิดบังเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่ดีก็ได้เช่นรู้สึกแต่ยังไม่บอกยังไม่แสดงออกอะไรก็ตามแต่นะคะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ เขาเรียกว่าทำให้คุณ sensitive ทางอารมณ์จิตวิญญาณ หรือทางอารมณ์ทางใจเราได้ มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ความสัมพันธ์ที่เรายังอ่อนไหวทางอารมณ์อยู่นะคะ ยังไม่เสถียรนะยังไม่ stable อ่ะยังรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ยังรู้สึกหวาดระแวงยังหวาดกลัวว่าถ้าความสัมพันธ์เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วฉันจะรอคอยไหมฉันอะไรก็ตามแต่มันคิดเยอะไปหมดเลยนะอ่อนไหวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ใช่หรือเปล่าธาตุน้ำตอบหมอแจนมาหน่อยนะจ๊ะ ทีนี้บางคนนะคะ ก็ไปดูดวงตามคลิปต่างๆ บางคนก็ต้องไปดูดวงส่วนตัวไพ่มันขึ้นแนมนองว่า ต้องปรึกษาหมอดูนะคะ สมมติฝั่งเขาคุณไม่รู้อะไรเลย เพื่อนถึงเจอกันมานานมากถึงกลับมารู้จักกันก็ตามแต่ไอ้ช่วงระยะเวลานั้นที่เขาเคยมีภรรยาหรือภรรยาเดิมเลิกไปยังหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เราไม่รู้อันนี้เราต้องดูดวงส่วนตัว เพื่อเราจะได้รู้สึกว่าปลอดภัยในความสัมพันธ์นะคะว่า จะโดนใครหลอกไหมหรือคุยกับใครสักคนหนึ่งทางโซเชียลออนไลน์ความสัมพันธ์เนี้ย เดี๋ยวนี้นะคะ ผู้หญิงตั้งแต่วัย35วัย40ขึ้นไปถึงนะนั่นแหละวัย60กว่า60 up 70อะไรพวกนี้นะ ก็ต้องระวังช่วงนี้มี energy ของเขาเรียกว่าอะไรอะ ทั่วไปนะไม่ได้หมายถึงชาวธาตุน้ำนะคะอันนี้เป็นคำเตือนของหมอแจนคือคุณต้องระวัง ในความสัมพันธ์นะคะ ว่าคนที่จะเข้ามาเอาผลประโยชน์หรือว่ามาทำให้เราหลงรัก แล้วก็ จะเอาเงินเราหรือเปล่าเราก็ต้องดูนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าคุณอยากบอกอะไรสามไม้นะ คุณบอกว่าคุณอ่ะก็จะรอดูว่าเขาอ่ะจะทำอะไรในความสัมพันธ์ นะคุณรอดูก็เอาง่ายๆแหละคุณก็รอเจอเขานั่นแหละนะรอว่าสมมุติถ้าทำงานร่วมกันหรือเพื่อนเก่ากลับมาเจอกัน หรือคนที่กำลังรอคอยมาเจอหน้ากันทางโซเชียลออนไลน์คุยกันยังไม่เคยเจอหน้ากันก็คือโอเคเดี๋ยวฉันจะรอ แต่ฉันยังไม่ตัดสินใจนะว่าจะเอาเธอหรือไม่เอาเธออะไรอย่างงี้นะคือจะดูก่อน นะคะอันนี้เป็น energy ที่ดีมากว่าหนึ่งคุณจะไม่ไว้วางใจนะคะถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรช้าหรืออะไรก็แต่คุณก็จะอดทนหรือใจเย็นรอ แต่เรามีความน้อยเนื้อต่ำใจหรือความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณ sensitive ทางอารมณ์ได้เช่นกันนะคะ ชาวธาตุน้ำนะทีนี้มาดูฝั่งเขานะหนึ่งไม้นะเขาบอกว่าเขาอยากเริ่มต้นนะอันนี้ถ้ารู้จักหรือผ่านงานผ่านเรียนผ่านอะไรก็ตามแต่เขาก็อยากเริ่มความสัมพันธ์กับคุณนะคะหนึ่งไม้เนี่ยมีความจริงใจที่คุยในระดับเริ่มต้นแรกๆนะแต่นานไปไม่รู้นะอันนั้นต้องดูดวงส่วนตัวนะเหมือนว่าเขาติดต่อสื่อสารกับคุณเนี่ยมีความจริงใจในระดับหนึ่งนะในระดับที่กำลังทำความรู้จักนะแต่ความเป็นจริงที่เขาจะจริงใจหรือจริงจังไหมคุณก็ต้องดูสถานการณ์ที่เขา action ในความเป็นจริงในความสัมพันธ์นะจ๊ะเพื่อนๆนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกยังไม่แน่นอนใจในอารมณ์ตัวเองในการ action ของเขาหรือการกระทำของเขาหรือใดๆก็ตามแต่มันเหมือนว่า Deep Intent ลึกในความรู้สึกนะ บางคนนะ โอเคนะ ความสัมพันธ์ที่เหมือนเราถอยออกมาแล้ว หรือเราน้อยเนื้อต่ำใจหรือสถานการณ์ยังไม่ได้มาเจอหรืออะไรช้าก็แล้วแต่ในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกเหมือนว่าอยากตัดใจออกไป อยากจบกับความสัมพันธ์นี้แต่คุณก็ยังรักยังมีความรู้สึกว่าไม่อยากจบ หรือไม่อยากให้เขาหายไปจากชีวิตเราอยากคุยนะ บางทีมันเหมือนแบบเริ่มต้นปุ๊บ แล้วก็ตัดอารมณ์ตัวเองดับปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบเนี้ยคล้ายๆสิ่งนี้ มันมีอิทธิพลอะไรหลายอย่างที่คุณต้องไปดูนะ คุณต้องไปดูนะ บางคนอาจจะเกิดสถานการณ์ของ คำพูดไม่ได้จริงของเขาหรือเปล่านะ การชวนลงทุนหรืออะไรหรือเปล่า คุณต้องดูตรงนั้นด้วยนะคะ เพราะเป็นสถานการณ์เหมือนความสัมพันธ์ที่หนึ่งถ้วยเนี่ยมีโอกาสเราที่ได้ความรู้จักกับใครบางคน หรือพูดคุยกับใครบางคน แต่มันยังเป็นอารมณ์ของความรู้สึกนะคะ ทีนี้ในความสัมพันธ์ในอนาคตเนี่ยที่พูดคุยติดต่อสื่อสารเนี่ยนะคะ ทีนี้มันเป็น energy เหมือนว่าวันนี้มันเหมือนพูดให้ความหวังที่ดี แต่อีกวันหนึ่งอาจจะเงียบไปหรือหายไป มันก็ทำให้คุณอ่ะมีอารมณ์ที่หน่วงหรือน้อยใจ เขาเรียกว่ารักรุนแรงหึงหวง รุนแรงโกรธเกลียดแรงอะไรเงี้ยมัน intense ในใจในความรู้สึกคุณยากที่จะควบคุมอารมณ์ ความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่ในพลังงานของอารมณ์ของเราเป็นใหญ่อยู่นะคะ ชาวธาตุลมไม่ใช่ชาวธาตุลมขออภัยชาวธาตุน้ำหมายถึงว่าสมมติถ้าเรารู้อะไรบางอย่างที่ไม่ดีในอนาคต เราไม่อยากเอาความสัมพันธ์นี้นะ สมมติอันนี้หมอยกตัวอย่าง แต่คุณอ่ะก็ยังรู้สึกถึงคนนี้อยู่ แต่สถานการณ์จริงถ้ามันไปไม่ได้ คุณก็อยากจบ แต่มันยังไม่ได้จบ นะมันยังไม่ได้จบไปในใจคุณในความรู้สึกอะนะคะมันยังมีสิ่งที่คิดกลับมาวนเวียน บางคนคุณอาจจะคิดเรื่องเก่าก็ได้ หรือเรื่องเก่าคนของเขาที่กำลังเคลียร์ก็ได้นะสิ่งเก่าที่กำลังเข้ามามีปัญหาในความสัมพันธ์นี้ให้คุณลองดูเถอะว่าเป็นสถานการณ์อะไรนะคะ สิ่งเก่าฟังคุณก็ได้นะ เช่น คุณกำลังไม่ไว้ใจหวาดระแวงความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณสองคนเป็นคนที่พ่อม่ายแม่ม่ายเหมือนกัน หรือคนที่สูง คนที่รู้สึกผ่านวัยมาช่วงหนึ่งแล้ว แล้วก็จะมาคบกันในที่อายุเยอะแล้วอะไรก็ตามแต่ก็คิดว่าอยากเริ่มความสัมพันธ์เหมือนกันนะ แต่ก็ ไม่อยากเริ่มเหมือนกันอะไรแบบนี้คล้ายๆแบบนี้นะเหมือนคนที่อยากมีคนคุย มีคนทำให้ความรู้สึกดีไปมาหาสู่ แต่ถ้าล้วงลึกในรายละเอียดว่าจะไปอยู่ด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็คิดว่าไม่ควรทำสิ่งนั้นหรืออะไรบางอย่าง มันเป็นสิ่งนี้ที่ทำให้ชะลอนะความสัมพันธ์เนี้ยคุณยังไม่มั่นใจในคนของคุณและตัวคุณในอารมณ์ความรู้สึกของคุณด้วยนะธาตุน้ำวันนี้ไพ่มันสื่อไปใน ทำนองนั้นเขาเรียกว่าคุณยังไม่พอใจในสถานการณ์ปัจจุบันที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ หรือความสัมพันธ์ที่คุณเจอหน้าพูดคุยหรือใดๆก็ตามแต่ในความสัมพันธ์นี้ยังไม่เป็นไปอย่างที่ใจคุณต้องการ คุณกำลังรู้สึกเหมือนมันจะไม่ปลอดภัยหรืออะไรบางอย่างนะคะ สิ่งที่ challenge เนี่ยไพ่ High Priestess นะคือ เราจะต้องรู้ความจริงที่ซ่อนไว้ทางฝั่งเขาแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของคุณที่ซ่อนไว้ลึกๆเนี่ยนะคะว่าทำยังไงจะแก้ไขในความรักความสัมพันธ์หรือแก้ไขอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้มัน stable ให้มันเสถียรได้นะคะ ก็ปรึกษาหมอดูนะ จะดูกับหมอแจนก็ได้จะดูกับหมออื่นอะไรก็ได้นะคะ ถ้ามันเป็นพลังงานที่ตรงใจกับคุณตอนนี้นะจ๊ะ เอาละค่ะนะ หมอแจนจะทิ้งปักหมุดไว้รายละเอียดดูดวงส่วนตัวอ่านนะคะ นะอ่านราคาให้ครบถ้วนนะคะ เรียบร้อยนะ แอดไลน์ ID ขอบคุณที่พร้อมโอน คลิปนี้หมอแจนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าธาตุน้ำขอบคุณและสวัสดีค่ะ